เกิดอะไรขึ้น ดูข้างบน เมฆโลหิตทำลายกฎของธรรมชาติมังกรทองเคลื่อนย้าย จักรพรรดิหยาออกโรงแล้ว การประชุมทั้งเจ็ดราชวงศ์เขาซีวี่ต่อต้านจักรพรรดิหยาอย่างเห็นได้ชัด พวกเราฝันไปหรือเปล่า นี่เป็นการดูถูกระหว่างประเทศ ซีวี่ วันนี้สิ่งที่นายทำทั้งหมดทำให้อำนาจและเกียรติยศชื่อเสียงของประเทศหยาต่ำลง ซีวี่ นาย นายเป็นคนบาปของประเทศหยา ฆ่าเขาซะ ฆ่าเขา ฆ่าเขา เสียงดังจริงๆ ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้มั้ง ผมก็อยาก ผมก็แค่อยากชกหน้าจักรพรรดิโหดเหี้ยมสักหมัดเท่านั้นเอง กระบวนท่านี้อีกแล้ว ตั้งแต่เด็กฉันคิดมาตลอดว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถทำลายได้ นี่มีเพียงแค่สายเลือดราชวงศ์ประเทศหยาถึงจะสามารถกระตุ้นพลังพื้นที่ว่างเปล่าที่เป็นเอกลักษณ์นี้ได้ ซีวี่ นายอย่ามาโลกสวยหน่อยเลย ราชสำนักทั้งเจ็ดต่างก็เป็นผู้สืบทอดสายโลหิตบริสุทธิ์ตั้งแต่บรรพบุรุษเพื่อเป็นจักรพรรดิสายเลือดโลหิตทั้งเจ็ด ความสามารถของลำดับขั้นไม่ได้อยู่ระดับเดียวกัน ข้างๆฉันมีปรากฏการณ์ที่อวกาศเบี้ยวด้วยแรงโน้มถ่วงอย่างรุนแรงมากกว่าสิบท่าโจมตีของนายทำอะไรฉันไม่ได้แม้แต่ชายเสื้อ ไม่ว่าจะความสามารถสูงส่งมากแค่ไหน สุดท้ายพลังก็จะค่อยๆหมดไป ฉันสามารถเผาทำลายทุกอย่างได้ นายสามารถทำลายได้ไหม อย่าทำตัวอวดดีไปหน่อยเลยสารเลว จักรพรรดิหยา นายทำแบบนี้ต่อไปคงต้องโหดเหี้ยมมากกว่านี้ ยังจะมีโหดเหี้ยมมากกว่านี้อีกเหรอ ถึงยังไงฉันชอบ <laughs> ท่าทางของนายในตอนนี้ถึงจะเหมาะสมกับความงดงามของฉัน ทำลายช่องว่าง ควรจะจบลงได้แล้ว จากวันนี้ไปจะไม่มีซีวี่อีกต่อไป ค้นหาโลหิตที่เกี่ยวข้องกับซีวี่ภายในประเทศหยาทั้งหมด ตามล่าหลิงหลังวี่จะเป็นหรือตายก็ไม่เกี่ยว รับทราบ เพิ่มการผลักดันการจัดการทางทหาร สำรวจระดับความบริสุทธิ์และความสามารถสายโลหิตของราชาแต่ละคนให้ละเอียด ฉันต้องการความจริงที่แท้จริง ตั้งแต่โลหิต ร่างกายและจิตใจจะต้องเป็นผู้แข็งแกร่งของประเทศหยา ผู้ที่ต่อต้านให้ฆ่าทั้งหมด ครับ จักรพรรดิหยาทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี ทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี สุดยอดจริงๆ <laughs> ก็แค่สุดยอดเท่านั้นเองเหรอ ซีวี่ทรยศโดนกำจัด ในตอนนั้นจักรพรรดิหยาเริ่มแทรกซึมสิ่งอันตรายภายในประเทศ นี่เป็นเพียงแค่การรายงานสถานการณ์อย่างผิวเผินเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญกว่านี้ก็คือการต่อสู้ครั้งนี้ ตั้งแต่ครองราชย์ยศมา นี่เป็นครั้งแรกที่จักรพรรดิหยา ฉางซินออกโรงต่อหน้าผู้คน ความสามารถของเขามีคุณค่าที่จะศึกษาเป็นอย่างมาก ฮ่าฮ่า ประชุมไม่ว่า ฮ่าฮ่า ประเทศหยาไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนตอนนั้นแล้ว หลายปีหลายหลายปีมานี้ประเทศซาเก็บความลับการเพิ่มจำนวนทหารโดยตลอดเลยไม่ใช่เหรอ พวกนายก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ มิลลิกันหนีไปแล้วทุกคนต่างก็เคลื่อนไหวกัน มีแค่ผู้ชายตัวใหญ่ประเทศเซี่ยอยู่นอกเหนือสถานการณ์สมกับเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่มีสมองการตายของซีวี่ในวันนี้มันเป็นการจุดชนวนอย่างหนึ่ง สถานการณ์ของโลกลดลงจุดชนวนขึ้นมาใหม่ ความสามารถดีได้จบลงไปแล้ว ยกเลิกงานเลี้ยง แต่ว่าฉันจะต้องได้เจอกับจักรพรรดิหยาให้ได้ ขอโทษด้วยองค์หญิง ตอนนี้จักรพรรดิหยาไม่มีอารมณ์จะดื่มเหล้ากับพวกคุณ นี่ พวกเรามาเพียงเพื่อหวังว่าองค์หญิงจะยอมให้พวกเราค้นหา ค้นหา ช่างกล้านักนะ เรื่องราวในราชวงศ์ของพวกนายเกี่ยวอะไรกับพวกเรา เป็นเพราะว่าองค์หญิงเคยนั่งรถม้าของลูกสาวซีวี่ ก็เลยมาแสดงอำนาจบาตรใหญ่พวกกับพวกเรางั้นรึ ราชทูตคนอื่นล่ะ ทำไมไม่ไปค้น มีแต่จะรังแกประเทศอิงอย่างพวกเรา ราชทูตประเทศอื่นหนีออกไปตั้งนานแล้ว โชคดีที่องค์หญิงไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร ไม่เช่นนั้นก็เหลือแค่การค้นหาเท่านั้นเอง หมายความว่ายังไง จะต้องปฏิบัติต่อประเทศอิงเป็นพิเศษฮะ ขอล่วงเกินแล้ว นี่พวกนาย องค์หญิงไม่ต้องกลัวนะ รอให้พวกเขาค้นเสร็จแล้ว พวกเราก็รีบไป องค์หญิงไม่ต้องกลัวนะ รอให้พวกเขาค้นเสร็จแล้ว พวกเราก็รีบไปทันที ภายในประเทศหยาวุ่นวายตอนนี้พวกเขาเหมือนสุนัขบ้า แต่ว่าภารกิจที่เสด็จพ่อมอบให้ สิงซื่อ ลูกสาวของพ่อ ลูกจะต้องหาทางอยู่ที่นั่น อยู่กับจักรพรรดิหยา กลายเป็นผู้หญิงของเขา ลูกจะต้องได้รับสายโลหิตของจักรพรรดิหยานี่เป็นกุญแจสำคัญในอนาคตประเทศอิงของพวกเรา ภายในการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ เป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าทำไม่ได้ ลูกก็ไม่ต้องกลับมาประเทศอิงอีก สถานการณ์ในตอนนี้ ไม่มีทางเจอจักรพรรดิหยาได้ ถ้ากลับประเทศ ภารกิจก็จะล้มเหลว ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันตัดสินใจตั้งนานแล้วว่าจะถวายจิตวิญญาณอิง ตอนนี้ จิตวิญญาณอิง เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกได้ว่าลมหายใจของจิตวิญญาณอิงอยู่แถวแถวนี้กันนะ หรือว่าเป็นคู่รักคนนั้น ฮะ จบแล้วเหรอ?